สวัสดีครับ นักเรียนป .สี่ ที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาศิลปะนะครับ วันนี้นักเรียนจะได้ฝึกวาดภาพเต่า จากการใช้รูปเรขาคณิตง่ายๆ เช่นวงกลม และก็เส้นต่างๆนะครับ ในการวาดเป็นเต่า โดยผมวุฒิชัยคำโทพลจะเป็นผู้ดำเนินการสอนวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเรียนนะครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เราจะต้องใช้วันนี้นะครับคำที่หนึ่งคำว่า turtle เต่า T U R T L E turtle เต่า คำที่สองนะครับคำว่า circle วงกลม C I R C L E circle วงกลม และคำที่สามนะครับคำว่า line แปลว่าเส้น L I N E line เส้น หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันวันนี้นะครับ จุดประสงค์ข้อที่หนึ่งคือ นักเรียนสามารถบอกขั้นตอนการวาดภาพเต่าได้นะครับ จุดประสงค์ข้อที่สองคือ นักเรียนสามารถวาดภาพเต่าจากการใช้รูปเรขาคณิตเช่นวงกลมและเส้น ให้ได้ครบสิบภาพนะครับ และข้อที่สามคือ นักเรียนมีจินตนาการในการสร้างสรรค์ตกแต่งผลงานของนักเรียนให้สวยงามนะครับ ต่อไปเรามาดูคำสั่งของวันนี้กันนะครับ คำสั่งคือ use circles, curves and lines to draw turtle step by step as shown in the example แปลว่าใช้วงกลม เส้นโค้งและเส้นต่างๆนะครับ วาดภาพเต่าทีละขั้นตอนตามตัวอย่างเลยครับ พร้อมที่จะวาดหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับอันดับแรกนะครับ ผมจะใช้วงกลมในการวาดเป็นโครงสร้างหลักของเต่านะครับ โดยใช้วงกลมวงใหญ่ในการวาดตัวและวงกลมวงเล็กในการวาดหัวนะครับ แบบนี้สิบภาพเลยนะครับ อพอเราได้โครงสร้างหลักเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนขีดเส้นนะครับ แบ่งระหว่างกระดองด้านบนกับด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ขาลงไปนะครับ ตรงกลางและตรงขอบๆอีกสองสองข้างนะครับ เพราะว่าขาอีกข้างหนึ่งจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตัวบังอยู่ ขั้นตอนนี้นักเรียนยังไม่ต้องใส่รายละเอียดนะครับ เอาแค่โครงสร้างคร่าวๆเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อไปครับใช้วงกลมในการวาดเป็นตาของเต่านะครับ แล้วก็ใช้เส้นโค้งในการวาดเป็นปากนะครับ ตกแต่งปาก ส่วนหน้าตาของเต่าแล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ บางคนอาจจะวาดหน้า ตกใจ หน้าดีใจเสียใจ หรือว่าจะวาดเต่าใส่แว่น ใส่ทรงผมให้เต่าแบบว่า ต่อไปเติมหางของเต่านะครับ โดยขีดเส้นแหลมๆออกมาแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับเราจะมาใส่รายละเอียดเกี่ยวกับขาของเต่านะครับ โดยการใส่นิ้วลงไปนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ วาดลวดลายของกระดองเต่านะครับ โดยใช้ห้าเหลี่ยมหรือหกเหลี่ยมก็ได้ครับ วาดคล้ายๆลายของลูกฟุตบอลนะครับ หรือบางคนอาจจะวาดเต่าแบบลายอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนเลย พอเราได้โครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราใช้ปากกาตัดเส้นตัดตามที่เราร่างเอาไว้เมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนเส้นไหนที่เราไม่เอานะครับ เช่นบริเวณขาที่ทับกับวงกลมที่เราว่างวาดเอาไว้ตอนแรกเราก็ ไม่ตัดตรงนั้นนะครับ หลังจากที่เราตัดเส้นเสร็จแล้วเราใช้ยางลบลบเส้นดินสอออกนะครับ จะได้ไม่รบกวนเวลาเราระบายสี คราวนี้มาถึงการระบายสีนะครับ โดยผมจะให้เต่าของผมเป็นตัวสีเขียวนะครับ ผมก็จะใช้สีเขียวอ่อนในการระบายให้ทั่วเลยนะครับ แบบนี้อาจจะยังไม่ต้องกดเข้มมากนะครับ ระบายให้ทั่วโดยที่ ระบายให้เป็นระเบียบนะครับ พยายามอย่าให้ออกนอกกรอบนะครับ จะได้ไม่เลอะ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้สีเขียวเข้มมาเพิ่มน้ำหนักนะครับ ในบริเวณที่ผมต้องการให้เป็นเงานะครับ เช่น ด้านล่างนะครับ หรือด้านขวาอย่างเงี้ย ผมต้องการให้แสงเข้าด้านซ้ายนะครับ ฉะนั้นแล้วด้านขวาผมจะทำให้มันเข้มนิดนึงครับ ระบายเข้มตรงบริเวณคอนะครับ ปากแล้วก็ใต้แว่นนะครับ แล้วก็หน้าฝั่งด้านขวานะครับ ให้มันเข้มนิดนึง ต่อไปผมจะเอาเขียวเข้มเขียวอันเดิมนี่แหละครับ ระบาย กระดองด้านล่างนะครับ เพิ่มน้ำหนักโดยเขียวเข้ม มากๆนะครับ เขียวที่เข้มกว่าเขียวเมื่อกี้ หรือถ้าใครไม่มีใช้สีดำก็ได้ครับ ต่อไปกระดองเต่านะครับ ด้านบนผมจะใช้สีน้ำตาลนะครับ ระบายบริเวณ ลาย ลายของเต่านะครับ แบบนี้ และก็ใช้สีน้ำตาลสีเดิมนะครับ ระบายขอบของกระดองเต่านะครับ ต่อไปนะครับ ช่อง กระดองด้านบนที่ผมเว้นเอาไว้นะครับ ผมจะระบายด้วยสีส้มนะครับ กดสีส้มยังไม่ต้องเข้มนะครับ ระบายเบาๆนะครับ สีส้มน้ำหนักที่หนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับ ผมจะใช้สีส้มสีเดิมนะครับ มากดให้เข้มขึ้นในบริเวณด้านล่างของกระดองนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะใช้สีฟ้าระบายบริเวณแว่นของของเต่านะครับ แล้วก็ใช้สีแดงนะครับ ระบายกรอบแว่นนะครับ ส่วนนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยากจะตกแต่งเต่าของเราในรูปแบบอื่นก็ได้นะครับ ใส่เสื้อผ้าใส่ทรงผม ใส่รอยยิ้ม แล้วแต่นักเรียนเลยครับ มาสเตอร์ชอบให้นักเรียนจินตนาการนะครับ และสุดท้ายเราก็ใช้ปากกาตัดเส้นนะครับ ในการเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ หรืออาจจะเติมจุดๆให้ผิวเต่าก็ได้นะครับ แบบนี้ และเพียงเท่านี้เต่าของเราก็เสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับ ให้นักเรียนทำทั้งหมดสิบตัวครับ อ่า หลังจากดูวิดีโอนี้เสร็จให้นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ โดยทำลงในสมุดศิลปะของป สี่ นะครับ หน้าเต่าจะอยู่ที่หน้าที่ สิบห้า นะครับ วาดให้ครบ สิบ ภาพตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปส่งนะครับ และก่อนที่เราจะจากกันนะครับ นักเรียนมาสเตอร์อยากจะขอฝากเอาไว้ให้นักเรียนช่วยดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ โดยการอยู่บ้านไม่ออกไปสถานที่เสี่ยงนะครับ หรือหากจะต้องออกนอกบ้านนะครับ ให้นักเรียนสวมแมสตลอดเวลา พกเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ ไปเพื่อล้างมือนะครับ หรือไม่ก็ล้างด้วยน้ำสบู่นะครับ เว้นระยะห่างทางสังคม เพียงแค่นี้นักเรียนก็จะลดโอกาสการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอจนจบครับ สวัสดีครับ